ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถาบันลับ พวกนายเคยได้ยินชื่อไหมอะที่เขาเรียกว่า SCP อะ
เฮ้ยไอสถาบันที่เขาขายไก่ทอดอะนะ
เออใช่พี่อันนั้นแหละ
ทุยนั่นมัน KFC
โอ้อะไรเฮ้ย
เฮ้ยพี่แจงข้างหลังมีคนแหกคุกมาเหมือนเราเลยอะ
เออ คนนั้นเนี่ยฉันจำได้ว่าเขาชื่อมาเรีย เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดูดิ เฮ้ยพวกนาย ฉันน่ะติดอยู่ที่นี่มาประมาณ10 กว่าปีแล้วว่าแต่ว่ายังออกจากที่นี่ไม่ได้เลย ตอนนี้เนี่ยฉันรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีเป็นว่าพวกนายก็สู้ๆแล้วกันนะ ยินดีด้วยที่แหกคุกออกมาได้ แต่ว่าระวังด้วยล่ะ เพราะว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ย SCP ดุมากแล้วก็ออกมาเต็มไปหมดเลย เอาชีวิตรอดให้ได้นะ
พี่แจงนี่หนูมีอาวุธด้วยนะ
นานี
เอาอะไรอ่ะ
้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม้หน้าสามตอกตะปูหนึ่งอันพี่มีไหม
ฉันก็มีเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนะเราจะไปสู้กับ
ไป
SCP ด้วยไม้หน้าสามตอกตะปูหนึ่งอันเนี่ยนะ ฉันว่ายากมากเลยอ่ะป้าเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันดีกว่า
ไปนะ
ดูเหมือนจะมีคนอยู่ด้วย
ไปไปไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หุย
โอ้
พี่แจง
พวกแกไม่รอดแน่
โอ้ย
เฮ้ย มันมีใครจ้องมองเราอยู่ด้วยไม่รู้อ่ะ ตาแดงมากเลยอ่ะ สงสัยจะเป็นโรค <laughs> ฉันอยากออกไปด้วยอ่ะ ฉันออกไปด้วยได้ไหมฉันออกไปไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะไปหาคนมาช่วยนะ นายอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาชีวิตรอดให้ได้แล้วกันนะ ตอนนี้ฉันยังเอาชีวิตไม่รอดเลยไปเลยพวกเรา
ไปไปไป
ไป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 เฮ้ยเรามาเจอมาเรียอีกแล้วมาเรียว่าไงอ่ะ
เอามาเรียว่ามาได้ไงอะเก่งจังเลยอะเอ้ยพวกนาย ตอนนี้เนี่ยมันมีการ์ดแล้วก็มีการป้องกันที่แน่นหนามากๆเลยแหละข้างหน้าเนี่ยระวังทางให้ดีด้วยนะ เอาชีวิตรอดให้ได้โชคดีนะทุกคน เลเซอร์เพียบเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่เลเซอร์แค่นี้ ฉันสบายมากอยู่แล้วโห มันเป็นเรื่องหูหมูกล้วยๆ
อืมใช่หนูด้วย
เฮ้ยอะไรเอ้ยเอเลี่ยน
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนมาจากไหนอะมันมาหาใครอะเฮ้ย
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
ตีปอกตีปอกตีปอก
มันตามฉัน มันตามฉัน
ตีปอก
ไปแล้ว
หัวมันหัวมัน
ณจุดนี้ฉันไปก่อนนะทุกคนสู้ๆ
เฮ้ย
ไป
เอเลี่ยนตายเอเลี่ยนตายแล้ว
ไป
เอาเอเลี่ยนตายแล้วมี2ตัวเอง โอ้ธรรมดา โหนี่เราแค่ออกมาจากห้องขังนิดเดียวเองนะนี่เราเจอตัวขนาดนี้เลยอะไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรรอว้าย
เอ้ย
อะไรพี่
SCP 096
โอ้ย
วิฉันได้ยินเสียงลมหายใจของมันด้วยอะทุกคน096ความสามารถของตัวนี้คืออะไรนะพี่กิต
เป็นชายกายไงชายกายไงชายกายที่มันแบบใครไปมองมัน
อ๋อที่เราห้ามมองหน้าเขาอะนะ เพราะฉะนั้นเราอย่ามองหน้าเขาเด็ดขาดเลยนะ
ใช่
เพราะว่าถ้ามองหน้าเขาเนี่ยเขาจะอาละวาดบ้าคลั่งแล้วก็ไล่ฆ่าเราทุกคนเลยอะ
เฮ้ย
อุ้ย
มันจะออกมาแล้วเราต้องรีบไป
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เออรีบไปเถอะพี่อันนี้ดันประตูไว้พี่ไม่ได้ต้องไปทางนี้
งึบ
เฮ้ย
มา
แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีตัวกำลังจะพังเข้ามาแน่เลย เราต้องรีบไปเร็ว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 
มาเร็วพี่
วิอันนี้เป็นเขาวงกตอะพี่กิต ทางตรงนี้มันเหมือนท่อเลยอะมันแคบมาก
โอ้
โอ๊
ยโอ้
ย
อุ้ยอุ้ย โอ้
อุ้ย
ย
โอ้ย
นี่มันท่อระบายน้ำนี่นะอือหือ
มีเสียงอะไรอุ้ย
เหม็นเน่ามากเลยด้วยอ่ะ
อุ้ย
ไอ้ท่อระบายน้ำไม่เสียงฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
น่าจะเป็นท่อแตกแหละแต่ว่า
โอ้ผ่าแล้วท่อแตกกันนะ
มาเร็วมาเร็วทุกคน ไอ้น้ำเขียวเนี่ย
หนูคิดว่าที่นี่เนี่ยมันต้องเกิดเรื่องร้ายมากๆแน่ๆเลยอ่ะไม่งั้นน้ำมันไม่เขียวขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ว้ายพี่จะช่วยด้วย
เฮ้ย หนูกลายพันธุ์ The Mutant Rat
ฆ่ามันพี่ฆ่ามันฆ่ามัน มันตายแล้วพี่บอกพี่แจ๊คดูดิมันยืนอยู่บนหัวพี่กิต หนูจะช่วยตีโอ้มันกระโดด
เฮ้ย Jubjang
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตีมันตีมันดิเอาไม้ตีมันดิ
ไม่เอาแตงกลัว
เอาไม้ตีมัน
มาช่วยแล้วช่วยแล้ว
แตงกลัวอุ้ย
โอเค
อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
พิทักษ์
โหแสดงว่าที่นี่เนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดหลุดออกมาจริงๆนะเอ๊ะ
ปึ๊บ ไม้
อันนั้นน่าจะเป็นพ่อมันอะ
โอ้มงกดอีกแล้วอ่ะทางนี้ไม่ใช่ทางนู้น
ทางนี้
<laughs> แสดงว่าพี่กิตนี่เป็นคนที่จมูกดีมากๆเลยนะพี่กิตถึงนำทางได้อะ
นำอย่างมั่นใจ ทางนั้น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 
โอ้สุดยอดไปละ
<laughs>
มันแค่มองก็เห็นนะไม่ต้องจมูกดีเลยมันแค่มองก็เห็นนะ
อ๋อเหรอ
พี่
อ๋อว่า
เออ
ระวัง
สั้น
เอออุ้ย
อุ้ย
ที่นี่ที่ไหนอะ
อุ้ย
อันนี้มันเป็น security area เขาบอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่
ที่นี่
แบบที่เราปลอดภัยอ่ะดูข้างในดิมันมีอาวุธด้วยอ่ะฉันว่าเราควรเลิกใช้ไม้แล้วก็เปลี่ยนเป็นอาวุธปืนดีกว่าแม้เราจะได้ยิงพวกมันได้อ่ะ
อุ้ย แต่ประตูเปิดไม่ได้ประตูมันล็อก
แต่มันล็อกอะพี่
เอ้า งั้นเราใช้ไม้แบบเดิมอะดีแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นประตูพิศวงนะทุกคน
นี่
เราก็ต้องเลือกทางที่เราชอบแล้วก็ระวังตายด้วยล่ะเพราะว่าถ้าเลือกทางผิดเนี่ยตายแน่นอนฉันบอกเลยเลือกทางไหนดีปาลงไปตรงกลางดิ
เอ้ยอุ้ยเดี๋ยวทางผิด
อ้าว
ไม่
งั้นปางไปซ้ายเอ้า
หนูไปทางนี้ อุ้ยรอด
เอาฉันรอดเอาทราบพี่
เอาไงดีอะ
เฮ้ยรอด้วย
กิจยังอยู่ตัวนี้เลยขวาปางไปซ้ายดิปางไปซ้าย
ไปโอเค อุ้ย
เอา
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ประตูนี้
อันนั้นมันขวาฉันบอกว่าซ้าย
โอ้ยพี่กิตกลางกลางกลาง
ไว้กลางกลางกลางในสองกลาง
โอเคกลางกลาง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกอันนึงอะไรอ่ะ
อย่างนี้เอ้าซ้าย
โอเค
โหพวกพี่นี่ดวงดีมากอะ
เฮ้ยทุกคนข้างหน้าเนี่ยมันมีแผ่นกับดักด้วยนะการก้าวแต่ละก้าวเนี่ยก็ระวังกับดักด้วยล่ะเพราะว่าถ้าระเบิดมาเนี่ยตูมตามไม่รู้ด้วยนะเฮ้ยอ้าว
ไปอุ้ย
พี่กิตเขาบอกว่าให้ระวังกับดักเนี่ยมันเป็นแผ่นๆเนี่ยพี่กิตต้องโดดข้ามไม่ใช่ให้ไป
พี่กิต
อยากรู้ไงว่ามัน
โอ้ย Jubjang
เหยียบ
อยากรู้ว่ามันจะระเบิดขนาดไหน นี่ไงนี่ไงโอ้ตุ้มตุ้ม
โอ้โห
ตุ้ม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 
เฮ้ย เมื่อกี้แจ้งเห็น
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไร
ตัวตลกอ่ะมันวิ่งโดนกับดักแล้วมันตายอ่ะ
ไม่จริงหรอกไม่มีหรอกตัวตลกอะ
เอา มันโดนลาวาตายเฮ้ย
เนี่ยฉันบอกแล้วมันมีตัวตลกจริงๆ
ไอ้พี่กิต เรียกพี่แจงแล้ว
Jubjang Jubjang เข้ากับดักเข้ากับดัก
ช่วยด้วยช่วยด้วย เอามาตัวกับดัก
แจงพาเข้ากับดัก
เออ
โอ้โ
เออสุด
อุ้ย
ห
ยอด
เด็กๆทุกคนข้างหน้าเนี่ยเป็นลาวานะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีทางที่แตกอยู่เธอต้องเหยียบหินไปละแล้วก็ระวังทางด้วยนะลาวามันร้อนมาก
เนี่ยเหยียบหินประหลาด
นั่นคนนั่นคน
โอ้ยบ้า มาเรียพี่
นั่นคน
เฮ้ยพี่เราไปตามประตูได้ไหมโอ้ยประตูมัน
ไม่ได้มันออกทางนี้
ชอบประตูไม่ได้นะอุ้ยร้อนอ่ะโอ้โหมัน
ร้อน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 
ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกเลยอ่ะโอ๊ยตายแล้ว
ร้อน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 โอ้ ยโอ้ยตายเหมือนกันพี่
รองเท้าฉันจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีคนช่วยเราอยู่ข้างบนมาเรียดึงไปหน่อย
มาเรีย
รอด้วยพี่รอด้วย
อ๋อ
มาแล้วทุกคนมาแล้วฉันดึงอยู่โอ๊ยก่อนที่ฉันจะไม่ไหวเร็วๆรีบๆขึ้นมาขอบคุณมากนะมาเรีย
ไปลงมาเรีย
เขาบอกว่าเส้นทางไปทางนี้
โอ้ยายผมม่วงบอกว่าต้องไปทางนี้อ่ะปังแล้วเราจะเดินข้ามไปได้ไหมเนี่ยมันทางเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ได้พี่ได้พี่กิตไปได้เราก็ต้องไปได้
ฮึบ
อู้ผ่านแล้ว
อุ้ย ว้าว
สวยงามฉันก็ผ่านแล้วเหมือนกันตอนนี้มันให้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ่ะ
ใช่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 
ใช่ไปเถอะไป
แต่ห้องตรงนี้มันมืดอ่ะ
มา
อุ้ย
ไปทางไหนอ่ะเอ้า
save พี่จะ save
หุย
โอเค
อันนี้ก็เป็นโซนปลอดภัยอีกแล้วอ่ะฉันว่าฉันไม่อยากไปไหนแล้วว่าฉันนั่งรออยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เราต้องออกอุ้ย
ไม่ได้พี่แจงเสียงกระจกแตกไล่หลังมาแล้วรีบไปเร็ว
มาเรียเธอจะไม่หนีไปกับพวกเราจริงๆหรอ เออฉันไปแล้วฉันตายหลายรอบแล้วอะพวกเธอเอาเลยฉันช่วยคนอื่นอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังมีคนอยู่อีกเยอะมากๆฉันรอช่วยพวกเขาแล้วกันนะโอ้โหจิตกุศล
เอาไป
มา come on come on come on
โอ้ ยหยุดก่อน
ไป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 
ตรงมานะ
อย่าโลภไม่พี่แจงอย่าโลภ
ไป ฉันโรบฉันเป็นคนโรบ
มาตรงเลยตรงยาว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 
วู้ฮู้ ห้องข้างหน้านี่ดูแฟนตาซีเอ้ย
อุ้ย
มันมีตัวอะไรข้างล่างด้วยโอ๊ย
โอ้ยอะไรอะไปเว้ย
โอ๊ย อะไรอะเสียงอะไรอะ
ไปเร็ว
ไปอะไรไม่รู้อะไรมันไล่มาอะไรมันไล่มา
ไปเร็ว
อุ้ยไม่มีเสียงอะไรอะ
พี่มันไล่หลัง
ไม่มีตัวอะไรโดนปล่อยออกมาไปแล้วพี่กิตไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย
รีบไปเร็ว พี่ไปเร็ว
ทางตรงนี้มันโดดขึ้นไปยังไงพี่กิตรอด้วย
อู้ล่วง
ไอ้พวกพี่เราด้วย
โดดดีโดดดีโดดดี
วู้ฮู้ ฉันรอดแล้ว ทุกคน
โอ้
ข้างหน้าเนี่ยเป็นทางเลเซอร์พวกเธอเนี่ยต้องหยุดรอก่อนนะถ้าเธอวิ่งไปเนี่ยเธอตัวไหม้แน่ๆอ้าว
อ้าว
พี่กีจะไม่ฟังคำเตือน
มันเป็น SCP อย่างหนึ่งอ่ะฉันจำได้ว่าตัวทางขวามันเป็น SCP ถ้าเรากระพริบตามันจะเดินเข้ามาหาเราทันทีส่วนตัวซ้ายเนี่ยฉันไม่แน่ใจฉันคุ้นๆเหมือนกันนะเหมือนเมื่อก่อนมันจะเป็นตัวสีแดงๆหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าเมื่อก่อนเป็นก็อดซิลล่า
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นจิ้งจก
เป็นจิ้งจก
ข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ออกแล้วก็ได้นะแต่ว่าการป้องกันที่แน่นหนาเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเธอจะต้องไปเจออะไรแต่ว่าข้างหน้าพวกเราจะต้องวิ่งแต่มันจะเป็นการวิ่งที่เร็วมากๆเพราะว่าเราใช้ speed boosting ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของเรายังไงล่ะพวกเธอก็วิ่งดีๆแล้วกันนะหุย เราจะได้ speed อีกแล้วเหรอพี่กิต
ลอง
speed ยังไง
มาดูดิ
ดูพี่
อะไหนลองดูดิอุ้ย
อู
อุ้ย
อุ้ยเร็วมาก
้
พี่กิตไปทางไหนอะไปทางไหน
เฮ้ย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 ดูหลังดูหลังดูหลังดิมีตัวตลกวิ่งตาม
ว้าย โอ้ยมันวิ่งตามจริงด้วยพี่กิตพี่กิตช่วยด้วยพี่กิตช่วยด้วย
พี่รอหนูด้วย มันวิ่งตามพี่ อ้าว
พี่กิตช่วยด้วย
วันนี้ไปไหนกันนะ
เอ้ยเป็นตัวตลกพี่ช่วยด้วย เอ้ย
อ้ายมันตามแจงแทน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้
โอ้
ทางนี้
ย
ย
ทางนี้พี่ทางนี้
มันมีตัวตลกในท่ออ่ะป้าไปเร็ว
ทางนี้พี่ ทางนี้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 มาเร็วพี่มาอุ้ย
ตื้อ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 
พี่กิต
พี่กิตมาเร็ว
ตื้อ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 ว้าว
พี่กิตเอามันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้มันไปไหนอ่ะเอาอยู่เพิ่งใจเย็น
พี่ต้อง teleport แล้ว
พี่กิตโดนดูด ทุกคนตรงนี้เนี่ยเราต้อง teleport ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะขึ้นไปยืนบนแท่นแล้วก็ย้ายตูดตัวเองเข้าไปตรงนั้นซะ โอเคโอเคมาเรียทำไมต้องดุด้วยอ่ะไม่เข้าใจ
โอ้ยนาเรียดุจังอ่ะสงสัยอยู่มานานพี่น่าจะเครียด
ฉันไม่ได้ดุฉันแค่รีบ
โอเค
อุ้ย
ไปเถอะ
เฮ้ยทุกคนตรงนี้เนี่ยเหมือนมีนักโทษที่แบบว่าเขากำลังหลบหนีอยู่อ่ะสุดยอดเลยทุกคนอาหารร้านของดาฟี่เนี่ยสุดยอดมากๆเลย อร่อย เออฉันก็ชอบกินเหมือนกันนะแต่ว่าเธอก็แสดงเยอะเกินไปนะมาเรียตอนนี้เนี่ยฉันยังไม่ได้กินเลยอ่ะเพราะว่าฉันมัวแต่ขัดฟันอยู่ดูสิฟันของฉันเนี่ยใสปิ๊งเลยเห็นเปล่า
เฮ้ยดูคนนี้เรารอดมันได้แล้วคนที่เราร้องไห้ในคุกอ่ะ
เอ้า
อ๋อใช่ใช่
หวัดดีแอชลี่นายรอดมาได้แล้วนี่ <laughs> ฉันรอดมาได้แต่ฉันก็ยังออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่ดีฉันทำได้แค่มานั่งกินข้าวแล้วฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าไปทางไหนต่ออ่ะ
เออเราพักกินข้าวกันที่นี่ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อ
เออได้งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะตอนนี้เนี่ยเส้นทางของพวกเราอะยังไม่จบแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันครั้งหน้าตอนนี้ถึงเวลาพักของเราแล้วพวกเราหิวมากฉันไม่ไหว
เอ อยาว
หิวจริงๆพี่โอเคลา
แล้ว
หิวจังไป
ฟี่
ลา
ขอแกงกะหรี่
กินปลานี
ฟี่
ที่หนึ่ง
โม่แล้ว
เอาแกงกะหรี่หน่อยเอาแกงกะหรี่กุ้งทอดอ่ะ